เฮาบ่เคยเห็นแม่นกว่าว่าสัญญาณ Wi-Fi หน้าตามันเป็นแบบไหนอย่างไร แต่นี่อย่างเฮายังใช้สัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณมือถือเฮายังใช้แบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคืออะไร มันไม่เห็นแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริงเหมือนกันเจ้าอีพี่กำลังจะบอกว่า ให้ค่าพลังงานสิ่งไหนสิ่งนั้นขยายถ้าเฮาขอบคุณสินค้าเฮาบอกรักสินค้าเฮารู้สึกสำนึกรู้คุณรู้คุณอย่างอีปี้เป็นแม่ค้าเนาะปี้บอกรักอีปี้บอกรักสินค้าที่อีปี้ขายตึงวันนะขายแชมพูตั้งหลังนี่ขายกระเป๋า และอีปี้ก็รู้สึกว่าเปิ้ลมีชีวิตอะรู้สึกว่า เฮากับเปิ้ลอะเปิ้ลเปิ้ลฮ้องว่าอย่างเดียวฮักกันเป็นอันนึงอันเดียวกัน บอกเปิ้ลว่าออกไปสร้างคุณค่าผู้คนเนอะเวลามีลูกค้าเอาแชมพูไปใช้ก่อฮื้อแชมพูลูกแม่เนี่ยไป อ, ออกฤทธิ์ออกเดชให้ลูกค้าหายผมร่วงเนอะขายกระเป๋าก็บอกลูกค้าว่า ไปดูดเงินดูดทองให้ลูกค้าเนอะอย่างเงี้ยอีพี่จะบอกตัวเองแบบนี้ตลอดและให้ค่าพลังงานกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่กับเฮา เบาเว้นแม้กระทั่งโทรศัพท์ สินค้าที่เฮาขายทุกอย่างเลย แต่ถ้าเฮาบัดฮื้อค่าพลังงานเปิ้นจะบัดตอบแทนเฮาอีปี้ยกตัวอย่างเนาะกระเป๋าตังหนึ่งใบเนี่ยถ้าเฮาบัดได้บอกเปิ้นว่าเฮ้ยเปิ้นดึงดูดเงินดึงดูดทองของเฮาอ่ะบ่ได้บอกเปิ้นว่าเฮ้ยสัญลักษณ์กำกับจิตที่เปิ้นฮ้องว่าสัญลักษณ์แม่เหล็กดึงดูดเงินเนี่ยเฮ้ยเปิ้นดึงดูดเงินให้เฮาเฮ้ยเฮาเปิ้นก็จะเป็นแค่กระเป๋าหนึ่งใบที่ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ไม่ได้มีอำนาจในการดึงดูดเงินดึงดูดทอง แต่ถ้าบอกเปิ้นว่าหนูคือกระเป๋าดูดเงินนะลูก ไปทำหน้าที่ดูดเงินดูดทองไหลมาเทมาให้แม่นะลูก ไปเอาเงินเรียกพ่อแม่ปู่ย่าตายายน้องเงินมาอยู่กับแม่เยอะๆนะลูกแม่ดูแลหนูอย่างดี หนูคือเงินแห่งความรักเงินแห่งความสุขเห็นก่อกระเป๋าเปิ้นจะมีฤทธิ์มีเดชในการดึงดูดเงินดึงดูดทองเออเฮาทันทีเหมือนกันเฮาบอกรักสินค้าอ่าอ่าบอกรักลูกค้าหรือแม้กระทั่งบอกรักอ่า Facebook อย่างเงี้ยเปิ้นตอบแทนเฮาทั้งนั้น นี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาล